ได้ชนิดหนึ่งแต่คนที่จะนำธรรมะมาเป็นยาเป็นธรรมะโอสถได้
แม่ น้อง มื อ แล้วพอ ศีลห้าเริ่มแล้วบาปป่า
ตอนนั้นก็ต้องเรียกว่า เป็นผู้ที่ถึงธรรมเลย
เขายัดไว้ไม่ให้ทันแลกทิ้งเลยไป
เข้าใจธรรมแล้วก็ปฏิบัติตามแยกได้
พอไปถึงเตาเผา
ว่าธรรมะข้อนี้เป็นสิ่งนั้นธรรมะข้อนี้เป็นข้อนั้น
เรื่องนี้จาก เตาได้นะ
ก็แยกได้เข้าใจได้
พอไปถึงเฮ้ย ตรงนี้
ก็จึงนำมาสกัดเป็นยาได้
ที่ไหนจะทำบุญให้
อันนี้ก็เหมือนหมอชีวกใช่ไหม
ตายเดี๋ยวที่ไป
หมอชีวกพอเรียนจบ
ที่
อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยหมอชีวกขึ้นเขาไปสิ
แค่นี้แหละ ตัว
แต่เขาที่ไปเอาต้นไม้ที่ไม่มียามาให้เรา
ผม ตัวนะ
หมอชีวกก็ขึ้นไปบนเขา พอปรากฏว่าทุกอย่างบนเขาแม้แต่ใบแห้งไม้
ถ้าเรารู้เราเห็นอะไรแน่เราก็จะไม่ทำความดี
กาบไม้เปลือกไม้ทั้งหลาย
ความดีไว้เพื่อพบหน้าท่านบอกว่า
ไม่มีต้นไม้เปลือกไม้ชนิดไหนเลยที่ไม่เป็นยา
ท่านจูติ จูติแปลว่าตายจุติแปลว่าเพื่อน
ทุกอย่างเป็นยาหมดเมื่อเป็นยาหมด ก็เลยพอเป็นยาหมดก็เลยเรียกว่า
แต่คนนี่ ใจเป็นคนที่โล่ง
เข้าใจว่า
วิญญาณโล่ง
บนเขานี้ไม่มีอะไรที่ไม่เป็นยาก็กลับลงมา
แล้วก็ปฏิสนธิ
บอกแก่อาจารย์
เขาทำ
มาบอกแก่อาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าอ๋อที่เข้าใจ
หล่นปุ๊บก็ท้อง ไปด้วยไม่ได้
เนี่ยจบศิลปะแล้วสำเร็จวิชาการแพทย์
ต้อง ดูกันไว้ก่อนที่
เข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรเลยที่ไม่เป็นยา
ถ้าแม้เราทำความชั่ว
ก็ธรรมะก็เหมือนกันทุกอย่าง
ถ้าแม้เราตกไปท้อง
ถ้าเราเข้าใจรู้เห็นแล้ว
นะ
เราก็จะเข้าใจว่าทุกอย่างในชีวิตไม่มีอะไรเลยที่ไม่เป็นธรรมะ
บุญ เรา หรือเราจะดี
ทุกอย่างเป็นธรรมะหมดแต่ว่าจะเป็นธรรมะข้อไหนใช้อย่างไรเรามาสกัดอย่างไร
สิ่งที่ นี้มองเลย
แล้วก็ประพฤติปฏิบัติอย่างไรอันนั้นก็
น้ำใน อย่างนี้มองท้องดอกไม้
เป็นสิ่งที่สำคัญว่า เป็นสิ่งที่เราต้อง
ขอโทษนะ
ทำให้ดีทำให้ถึงแล้วก็แยกสกัดให้ได้
น้ำสัง รดน้ำดอก
ถ้าเราสกัดได้เราก็
ตาย
เรียกว่าธรรมะโอสถของเรา
ว่าแม้วิญญาตายแล้ว
ก็จะใช้เป็นยาได้แต่วิปัสสนา ที่เรากำหนดไปส่วนมากก็ให้กำหนดเพื่อที่จะ
ต้อง คนมีบุญ
กำหนดความไม่สบายความทุกข์
ต้องลุกเลยที่จะต้อง
ที่มันมีอยู่ทำให้จิตใจที่มีปัญญาแจ่มแจ้งสว่างไสว
โอ้นี่ว่า ไป
อยู่ในภายใน
วาง น้ำมันหยอด
รู้เห็นตามความเป็นจริงตัวนั้นคือตัวปัญญา
5 บาท 10 บาท
ตัววิปัสสนาถ้าเห็นแจ้งตามความเป็นจริงได้
ก็ทำบาทแล้วก่อนมันจะได้
ก็ มีหน้าที่ก็คือกำจัดอย่างเดียวกำจัดทำลายล้าง
อย่าลืมนะครับ มูลนิธิร่วมกตัญญู
เล่าโมโทสัน ถ้าเราทำลายยังไม่ได้
ทำแน่ๆนะครับร่วมกตัญญูครับ
ก็ เรียกว่า ก็ยังต้องเกิดอยู่ร่ำไป
ให้แก่พระที่แล้วที่
ถ้าเราทำลายได้ก็ไม่ต้องเกิดเหตุไม่ต้องเกิดเหตุภพชาติที่สุด
กรุงเทพก็ได้ครับจากเชียงใหม่ก็ได้
พอที่สุดแล้ววิปัสสนาก็เจริญถ้าวิปัสสนาเจริญ
จากมหาสารคาม จากหนองคาย
เราก็เรียกว่าจึง
มาจากอุบล
มันมีคุณค่ามากอาจารย์ทั้งหลายก็บอกว่ามันน่าจะมีคุณค่ามาก
ได้
นะ
มาจากไหนวะ
อันนี้ก็เรียกว่า
ผมเป็นคนอุดร
เราก็ต้องพยายามที่
ฟังอุดรมาไม่ได้อุดร
หาความ จริงของชีวิตหาธรรมะให้ชีวิตให้มันว่างๆเมื่อมันว่างๆแล้วชีวิตของเราก็จะมีความสุข
มาจาก ทางภาษา ฐานเพื่อ
สุขแล้วก็สุขที่ทางเอาธรรมะเนี่ยนำหน้าเอาธรรมะมาทุก
ให้ท่านผู้นำ
ไม่ต้องเรียกว่ามันเป็นสมาธิหรือวิปัสสนา
ของลูก เมีย
เพราะว่าถ้าเราเลือกเราก็จะเกิดฝักใฝ่
ผ่าน
ว่าอันนั้นดีวิปัสสนาดี
ที่เราทำอยู่ นะครับพระคุณเจ้า
สมาธิไม่ดีพอเกิดความตายเป็นไง
ก็ ผู้ที่
เมืองไทยนะ
จะไปหลวงพ่อเทียนก็มี
เมืองไทยวุ่นวายมีปัญหาเกิดตายปากตาย
หมอวนิดา
เพื่อเหนือเพื่อแรง
หมอ
เกิดปากตายแล้วก็ทำให้จิตใจก็พอเป็นฝักเป็นฝ่ายแล้วก็
น้องเนยด้วย
มันไม่
ขอให้พ่อจะมีความสุขความเจริญ
รวมไม่เป็นเอกสมัคคีไม่เป็นสมานฉันท์
ให้สมปรารถนาที่อธิษฐานนะสาธุ
ไม่เป็นสามัคคี อันนี้ก็พยายามจะว่า
คนดีท่านไม่ต้องการนะครับไม่ต้องมาแวะทอดผ้าป่า
อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี แต่ต้องไปมีการแก้สังวรว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอันนั้นดี
แวะแต่คนไม่ดีแต่มองนะครับ
และใช้ไม่ได้
คนมาทอดผ้าป่าได้แต่ผมจะสำเร็จ
นะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเหรียญมันมีสองด้าน
ไม่ต้องพระแค่เราไม่
เราจะมองด้านไหนเราจะเข้าใจด้านไหน
ครับ
เราจะเอาด้านดีด้านลบหรือว่าด้านบวกขึ้นมาพูด
อยู่ใกล้กันไม่ต้องกลัวกลัว
อะไรก็เราต้องเข้าใจทั้งสองด้าน
กลัวที่ไหนก็ไม่กลัวเลยนะเพราะมันไม่
อันนี้ก็ไม่ควรที่จะไปปักใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าสิ่งนี้เท่านั้นเอง
ไม่ได้ส่งพระเลยแต่มีแค่นี้ที่ทอดพระป่า
เพราะอะไรมันเป็นทิฏฐิชนิดหนึ่ง
ก็
ทางพระศาสนาก็บอกว่าทิฏฐิชนิดนี้เป็น
ไม่รู้ว่าพระยังไงแม้แต่ดูป้าย
อิทังสัจจาภินิเวศ ก็การถือว่าสิ่งนี้เท่านั้นเป็นสิ่งเปล่า
ลงหนังสือพิมพ์อะไร เอาน้องเนแสดงเองไม่
อันนี้ก็เป็นทิฏฐิเป็นความทิฏฐิชนิดหนึ่ง
นะ บอกแดงนะ
เรา
ของจริง
ก็ต้องคอยรู้คำสอนแล้วก็ละให้ได้ นะ
คนเราเราเลยสนุกสนุก
พอรู้นะ ต่อไปข้อต่อไป
คนเรารักกันหยอกกันนั่งตรงนั้น หยอกแรงหน่อยก็
อาจารย์
ตบหน้าลง หยอกเบาเบาก็แค่
เวลานั่ง
ไป
เวลาเขานั่งสมาธิแล้วก็
ถ้าหยอกแรง
วิตกวิจารณ์อยากให้อาจารย์อธิบายคำว่าวิตกวิจารณ์
เสียงดัง ฟ้าผ่าเลยตรงไหนเนี่ย บอกขอไปนะ
ครับเกี่ยวกับเวลานั่งสมาธิเนี่ยนะเพราะว่าจะมีวิตกวิจารณ์อยากให้อาจารย์อธิบายคำว่าวิตก
ไม่ได้ตก น้องเนี่ย เปิดที่
วิจารณ์ มันเป็นยังไงมันต่างกันยังไง
เปิดที่
วิตกกับวิจารนี่ก็ คำว่าวิตกบาลีก็บอกว่าวิตักเกติติเท่ากับวิตักเก
ที่ทำ Monkondipani Visuddhi ลงใจใส
ก็คือสภาพใดที่ย่อมวิตกสภาพนั้นชื่อว่า วิตก
เรา
สภาพใดวิจารเนี่ยวิจารในวิจารโรสภาพใดพิจารณาเนื้อหาไป
เพื่อทำดี เข้าสู่ทางภายในใจ
อะไรเป็นวิจาร สองอย่างนี้มันแยกกันยากมาก
เรื่อง
แยกกันยากก็เหมือนกับว่า
ไปเลยเนี่ย
ในแกงหม้อเนี่ยมันมีเปรี้ยวหวานมันเค็ม เราแยกเปรี้ยวหวานมันเค็มได้ก็แยกวิตกวิจาร
ให้ความฝันเราสม
วิตกวิจารที่มันมีอยู่เป็นสภาพเดียวกัน
สุข ขอบคุณนะ
แล้วกับจีวรของอาตมา
ภาวนาถูกก็ไม่ได้นะ
จีวรซัก
สุขแบบงานเราก็ถูกสุขแล้ว
สีกัด ถ้าสีปักเนี่ยก็บอกว่า
เลี้ยง ผ่าไปเลย
แล้วผ้ากับสีปักเนี่ยคนละอย่างไปแยกกันถ้าแยกกันได้ก็เหมือนแยกวิตกวิจารได้
ผ่า
ทีนี้วิตกวิจารแล้วให้ระยะที่แยกกันหลายหลายระยะ
ไปส่วนใหญ่แล้ว แต่ต้นทุนอยู่
คือสภาพของความเนี่ยคล้ายๆกัน
ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ตัวเองเนื้อร่างตนก็ต้องไป
แต่ว่าต่างกัน ท่านอุปมาบอกว่าวิตกที่เหมือนการยกเหล็กขึ้นไปวางครั้งแรก
มีปัญหามากแต่เราเลย แล้ว
วิจารของการพิจารณา
ไอ้ที่ก็ผมก็แก่ นั่งตั้งนาน
อารมณ์
ไม่แก่
ต่างกันก็คือการยกครั้งแรกกับการพิจารณาอารมณ์อุปมา
แต่ถ้า
ง่ายๆก็เหมือนกับว่า
จะ60 เมตร
วิตกเหมือนกับการที่เราไปเคาะระฆัง
ขอบคุณครับ
ให้เสียงระฆังครั้งแรกเช่น
พ่อเอง ไม่ชัดเลย
อันนั้นเป็นวิตกแต่เคาะแล้ว
ไม่ได้บวชนะพ่อนะ
มันจะมีเสียงครางของระฆัง
ไม่ดีใจจัง
อันนั้นก็เป็นวิจาร
เข้าพรรษาพระพุทธเจ้า
วิตกเสียงเคาะครั้งแรกวิจารเสียงครวญของระฆัง
ตลอดทอด
ต่างกันนิดหน่อยแล้วก็บางครั้ง ถ้าเรา
ยศและลาภไปหมดแล้วแม้แต่ตัว
ไปเห็นช่างปั้นหม้อ เนี่ยเขาจะจับหม้อ
ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ส่วนบกและร่างสมบัติ
แล้วก็เอามือหนึ่งลูบหม้อ
เจ้ามามือเปล่าไม่
ทีนี้ไอ้มือที่จับเหมือนวิตก
เข้า
มือที่ลูบหม้อนี่เหมือนวิจาร
เจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร
ใกล้กันนิดเดียวนะ
มือเปล่าเจ้ามา
มือที่จับเหมือนวิตกมือที่ลูบเหมือนวิจาร
นี่
หรือประมาณหนึ่งก็เหมือนนกที่มันบินขึ้นไปในอากาศ
คือสังเกตเห็นของมีค่าที่
นกในขณะที่มันบินขึ้นไป
ที่เจ้ามาก็เอาไปหมด
กระพือปีกบินไปเหมือนวิตก
ตาเหมือนกัน
ทีนี้ไปในอากาศแล้วมันล่อนปีกสลายบินเร็วอยู่
คือข้างกัน เหมือนกัน
อะไรก็เหมือนกับวิจาร
ไปแล้วก็เอาไปไม่ได้
ใกล้กันนิดเดียวใกล้กัน
อยากเห็นพระพุทธเจ้าก็มาดูข้างในนะครับ
ทีนี้ วิตกกับวิจารก็เป็นสภาพที่เรียกว่า
เห็นไหมพระพุทธเจ้าข้างในนะครับ
ใกล้กันวิตกการยก
เห็นจริงๆแล้วก็เอา
ขึ้นสู่อารมณ์ครั้งแรก
เอาตอนนี้เห็นก่อนแล้ว
วิจารการพิจารณาเรื่องราวนั้นโดยไม่ไปจากเรื่องนั้นเลย
ค่อยก่อน สาธุ อย่าไปต้อยลงกันนะ
อันนี้ก็ถามว่าแล้วแยกกันได้ไหม
เป็นสิ่งที่
ถามว่าบางคนก็แยกกันได้
รับดีๆ
บางคนก็เจริญฌานพอเจริญฌานแล้ววิตกได้
เห็นแล้วตกใจนะ
ไม่ยกเกตขึ้นสู่อารมณ์แต่ว่ายังมีวิจารคอยพิจารณาลง
สาธุ ให้ร่ำให้รวย
พอพิจารณา
สุขภาพทวีนะแม่นะ
ลง ตัวนี้พอพิจารณาลงไปพิจารณาลงมาวิจาร
กินข้าวอร่อย ถ้าทำก็ให้รู้ถ้าดูก็ให้เห็น
อย่างเดียว วิตกละไปแล้ว ก็ได้ทุติยฌาน
ถ้าปฏิบัติธรรมก็ให้เป็นสาธุ
แล้วก็ไปตติยฌาน จตุตฌาน
พ่อร่ำพ่อรวยนะจ๊ะ
ปัญจมฌาน พอละได้ฌานทั้งห้าก็ละวิตก
เดินไปเดินมาก็แวะมากราบพระมหาเจดีย์กัน
ฌานที่สองก็ละวิจาร ฌานที่สามก็ปีติ
เพราะว่ามหาเจดีย์นี้ไม่มีให้สร้างเจดีย์นะครับ
ต่อไปก็สุขต่อไปก็เอกัคตา ก็เรียกว่า
เห็น
ลักษณะมันใกล้ๆกัน
มหาเจดีย์ของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีโต
คล้ายๆกันว่า คล้ายๆกันทีนี้แล้วว่าเรา
นะครับ ของอำเภอศรีคิ้วจังหวัดราชบุรี
ถามว่ามันเป็นสภาพที่ละเอียดอย่างนั้น
สรพงษ์ชาตรีท่านก็สร้างมา
เหมือนในยาเม็ดอะไรมันประกอบด้วยอะไรบ้าง
นะครับ
ประกอบด้วยสารอะไรบ้าง
แต่องค์นี้ก็พระสร้างนะครับ
การแยกสารเหล่านั้นได้
พระมหาเจดีย์สมเด็จเนี่ย
ใน
พระสร้าง
แกงของเรา
แล้วก็ประชาชนชาวไทยพวกเราก็ร่วมมือร่วมใจกัน
ถ้าแยกเปรี้ยวหวานได้ เปรี้ยวหวานที่แยกออกมาว่า
โดยเฉพาะท่านนะครับ
อันนี้เปรี้ยวนะอันนี้หวานนะ
น้องๆพี่ๆปู่ย่าตายายก็มาช่วยกันสร้าง
อันนั้นก็เหมือนกับ
แต่กันทีละนิดทีละหน่อยนะครับ
วิตกกับวิจาร แยกออกมา
เดี๋ยวก็เป็นองค์พระมหาเจดีย์ขึ้นมา
จากกัน แยกกันนะถ้าว่า
บุญรอเราอยู่แล้ว
ถ้าเราก็เก่งเราก็
บอกว่า
พี่น้องๆเกิดด้วยกัน
เมื่อเรารู้ตัวว่าเราเกิดมาไม่ได้อยู่ถาวรอยู่บนฟ้าตลอดไป
เกิดอยู่ด้วยกัน อยู่ในหม้อเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เป็นเขาเรียกว่าเป็นปฏิณกะเจตสิก
เราจะต้องเร่งสร้างบุญก่อนที่จะตาย
เป็นเจตสิกที่
ชีวิตของเรานี่สั้น
อะไรประกอบกับจิตได้ทั่วๆไป
คิดดูสิครับไม่ถึง 100 ปีก็ตายแล้ว
อยู่ลักษณะสภาวะ
ครับ เมื่อรู้ตัวว่าต้องตายแน่ๆเหมือนคน
คล้ายๆกัน อันนี้พอเข้าใจไหม
คน
พอเข้าใจนะ
คนเฒ่าคนแก่คนร่ำคนรวยคน
ก็
ครับ
สวยคนไม่สวย
เล็กน้อยเล็กน้อย
ขออนุญาตท่านอาจารย์ถามนิดนะครับ
ล้วนจะต้องตายจากโลกนี้ไปเราทุกคนร้อยเอาตัวไป
ในส่วนของคำว่าสติเนี่ยนะครับ อย่างเราเห็นโจรมันเข้าไปในบ้านเนาะจะไปเอาของครับ
แล้วก็คน ต้องคิดว่า
ถามว่าไอ้สติตรงนี้จะที่โจรมีเนี่ยเป็นสติหรือเปล่าหรือยังไงคนโจรมีสติในการไปเอาของ
ถ้าเราจะไปแล้วเราต้องคิดว่า สร้างบุญกุศลก่อนที่จะตาย ก่อนที่จะถึง นะครับ พระปาฏิสนธิบนสวรรค์ก็
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ดี
ถ้าเราพูดถึงเรื่องธรรมแล้วปรมัตถธรรมนะ
บนชั้นพรหมก็ดี
ไอ้โจรที่มันไป
คนเรานะครับ
ดูของไว้เราก็บอกว่ามันจำได้มันมีสตินะ
เกิดมาจะเป็นเจ้าเป็นนายจะเป็นใหญ่เป็นโตเป็นหลวงก็ต้องมีพรวิหารสี่
ตู้เซฟอยู่ตรงนี้ มันดูไว้มันมีสติและจำแม่นนะ สติก็ดี
พรหมวิหารสี่ก็มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
เราไปใช้ผิด แต่ที่จริงโจรเนี่ยมันไม่มีสติแล้ว
แต่เป็นภาษาอังกฤษได้ครับเมตตาครับ
คนมีสติเขาไม่ได้เป็นโจร สติเนี่ยเขาพูดถึงสภาวะธรรม
ไหว้พระนะจ๊ะอาหยิบได้ใครจ้ะ
เป็นสิ่งที่เกิดกับสิ่งที่เป็นคุณงามความดีสวยงาม
หยิบเลยจ้ะ
เป็นศีลเป็นสมาธิปัญญาจะประกอบด้วยสติเป็นกุศลเป็นบุญ
ที่พระพุทธเทศเลย มากราบทางขวา
แต่ว่าถ้าเป็นลักขโมยเป็นโจรเป็นอะไรเนี่ย
พระพุทธเจ้าพัน พระพุทธจาก
มันคล้ายๆสติเหมือนกัน
สี่วัดปากน้ำนะครับ
แต่ว่าสภาพนั้นมันไม่ใช่สติ
พระพุทธเจ้าแล้วก็ขึ้นไปดู
ตัวเขาเรียกว่า
พระพุทธเจ้า ดูพระธาตุบรมสารีริกธาตุนะครับมีพระธาตุ
สภาพตัวเขาเรียกว่าเป็นโลภะ โลภะ
หรือพระโค
ที่มันเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น
ธาตุ มีพระธาตุใน
มันจับ
สังขารไว้
กำหนดจดจำไว้อยากได้
ก็สังหก
สภาพที่อยากได้ทำให้ความไม่หลงไม่ลืมว่าจำได้อยู่ตรงนี้เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นแต่เราก็คืออภิชฌาวิสมะโลภะ
อ๋อ ให้มันบอกว่า อย่าลืม คำว่า การทอดผ้าป่าหนึ่งกอง
อยากได้ของผู้อื่นเขาเรียกว่าตัวโลภะ
เพื่อสร้างพระ
นะ ไม่ใช่ตัวสตินะคือประกอบด้วยกันของมันอยากได้ของใคร
มหาเจดีย์นะครับเป็นที่บรรจุพระโบราณ
ตอนนั้นไม่มีสติแล้วสติหายไปแล้ว
พระบรมสารีริกธาตุองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น
เป็นโลภะขึ้นมากำหนดกฎเกณฑ์ว่าอยู่ตรงนั้นตู้เซฟอยู่ตรงนั้น
จะได้ทอดพระหนึ่งองค์นะครับพร้อมด้วยจีดี
จะไปเอาของเขาที่ต้องวางแผนการอย่างนั้น
เข้ามาเลยครับตั้งกองพระป่าละหนึ่งกอง
บางคนบอกว่าแผนการดีแล้วเกินสติดี
ครับ
อะไรไม่ใช่เป็นตัวโลภะของเขาเนี่ย
หนึ่งกอง 100 บาท จะได้ทั้งเงินพร้อมด้วย
มันวางแผนตามขั้นตอนของโลภะ
แผ่นซีดีหนึ่งแผ่น
ถ้าสติปัญญาได้หายไปหมดแล้ว
หรือ
หายไปหมดแต่เรื่องประกอบกับความชั่ว
จะได้ตู้ ทอดวัดปากน้ำอีกหนึ่งตู้
อันนี้พูดถึงสภาวะธรรมที่มาเกิดขึ้น
ตั้งอยู่ที่นั่นนะครับที่นั่งของเรา
มันเป็นฝักฝ่ายคนละส่วน
แจกเลย
คนละประเด็นคนละอัน
แล้วมันเป็นส่วนของ
พระบรมสารีริกธาตุ
อกุศลวิตกใช่ไหมครับ
อยู่
เป็นอกุศลวิตกในการนึกอารมณ์
ผมมี
ใช่
ใน
พระบรมสารีริกธาตุแจกให้เลยครับ
ใช่ถ้าเป็นวิตกก็เป็นอกุศลและวิตก
ได้
วิตกเป็นคำขัดต่าง
ที่บ้าน
ครับ
เป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้
มีเท่าไหร่เอา
แต่ว่าสติเนี่ยเป็นคุณงามความดีอย่างเดียว้
โอ
ครับ
เป็นกุศลอย่างเดียว
ดีใจจัง
ครับ
เป็นความสวยงามเป็นบุญเป็นทานเป็นศีลเป็นภาวนา
ครับ ที่ แจกพระบรม
ครับ
อันนี้ก็ต้องแยกกัน
สารีริกธาตุด้วย
แต่อย่างกรณีคนเดินไปเดินมาซึ่งไม่ได้
คุณมา ตั้งกองผ้าป่านะครับที่นี่
คือเดินไปนะฮะคนเดินไปบางคนอาจจะไม่มีสติก็ได้ถูกต้องครับบางคนเดินไปอย่างไม่ได้คิดอะไรก็เดินไปแต่ก็เดินได้เหมือนกันแต่คนเดินมีสติก็มี
ที่จะแจกพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับ ครับคนละหนึ่งกอง หนึ่งมงคลนะครับ ถือว่าเป็นมงคลชีวิต
แต่เป็นสติก็มีแต่คน
ได้พระบรมสารีริกธาตุ